ถึงงานแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณแม่แม่เอาอาหารมาให้นะคะ เจ้าภาพ เจ้าภาพใจดี เอาบอกมีสุภาพฝากของ
เอาลงเลย พี่เอาไปดิ เอาไปว่างไปหารถ
เอาไปปาดแม่มาไปปาด
แม่เล่ามาฝากเอาไปว่าง เมียดมีอยู่
เนี่ยดูหันเดะ
มีดน้อยก็ปาดได้
เอาเจ้า
กินตำบักหุ่งไปสอง เออว่างไปรถผู้ใดอยากอาหาร
ไปออนก็ตักดูนะฮะ
ยังไงรู้กันเบิร์ไล่แต่บ้านอันนึงใส่ตรงมีอันนึงใส่น้ำสม
อันนี้ยังสั่น
มีโคราชปะนะใส่บอกพี่กันเนาะ ว้าแกงเนาะอันก็เป็นแซ่บ
อันนี้ต้องไม่สมไหมอันนี้บอกมีอันนี้อย่างนี้ นี่เรียกแก้ว่าเนี่ย
โอ้แกงไก่จะได้ผสมแล้วแบบหอม
อันนี้ต้องไม่สม
มันมี จะไม่เจลประเดี๋ยวนั่งบอก
เออแก้บอก
นี่แก้วบองใช้แก้วบองที่ตลาด พูดแก้วบอง แล้วก็บักแตง
หลักย่อม
ใช่ไหมสั่น
โอ้อันนี้ทอนั้น
ที่ตำบักหุ่งว่ะ
ตำบักแตง
ตำบักแตงบอกแล้วแม่เราเอาบักหุ่งมาให้ประมาณ6 ถุงกินมาเบิดห่อเมื่อจะสวนน้ำได้หลวงมาสั่น
แม่กเอามาหลายพอโลเนาะค่ะ
ก็แล้วว่าอันพวกพี่ของใจเมื่อดอกค่ะแม่เอาคืนรถเมื่อหน่อยได้หลวงมาสั่น
จานแฮปปี้
อ้วน เอานี่ไปไว้เขาเนี่ย เอาไว้ในถุงงุ้มไว้เด้อ
เราสู้เราใส่แบบปีกต่ำมันใจสา
น้ำเปล่าก็มีเด้ออยู่หัน แต่ว่าโอ้โหแต่ว่าบ่มีน้ำแข็ง พ่อมาแม่เขาขอมาแล้ว แกงไก่ใส่น้ำไก่ส้มแบบเป็นตาแซ่บ
โบกับข่าวมาละโบ
ก็ขอมาแล้ว
รถหุ้นมา
โอ้ยแล้วตำบักแตงก็แบบแก้วบองไปกินมึงเลย
ว่า
โอ้ยจะสิเต้นเนี่ย เต้นให้อาจารย์หน้าบ้างบ่
พออาจารย์นายแล้วนอกใจข่อยแล้วเรามีแฟนใหม่แล้ว
โอ้ยอย่าไปคิดตอนแล้วเด้เรามีแฟนหลายแล้ว เขาช้องติ๊บข้าวเหนียวก็ข้าวเจ้าหมอใหญ่หมอหนึ่งกับสิพ่อไอ้ตัวเนาะแล้วถามว่าพ่อบ่ลูกเขาว่าพ่อแม่สิเป็นหนึ่งให้อีกไปสั่น ก็เลย
หลายราคาคุณแม่ขา
ว่าน่าสิพ่ออยู่แล้วค่ะแม่ อันนี้แอบนวดเด้อ แอบนวดนิดนึง ไว้ว่ารถใจแบบเครื่องขวดจะเถอะดีแล้วตะวันแสบอยู่ตะวันกินนวดนิดนึง ใช่บอกพี่กี่วันนั้น
นี่โคราชไปแล้วแบบเขาจะปลูกแล้วแม่
แม่กินคนลดหุ่น
มาตักได้กินมาตักได้กิน
มาตักได้กิน โอ้ยยังสิลองเพลงที่ไหน โอ้แกงไก่ใส่อันน้องใบสมเป็นน้ำแซ่บครับ
กินอะไร
เนี่ยตังว่ากินน้ำกันเนี่ย ตำ
บอกตามตรงความรู้สึกน้องบ่คือเก่า
โอ้
อายทิ้งไป
โอ๊ต
อุ้ยมาเปิดแห้งแท้
พยังประกาศอยู่เนี่ยหมอลำแพรวพราวเสียงดีหุ่นดีหน้าตาดีคนมาพ่อใหญ่นะ
พี่น้องบักแตงกะทิใส่เบิดมันก็ใหญ่โพด
ฝานจังหน่อยแหละนะ คุยเอาแล้วมาฝานเสร็จแล้วตัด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 ละหลด แต่ละเด็กหน่อยเขาถ่ากินเขาบางหันกับเขาบางหันมา
ไปก่อน
ก็คนหล่อไง พี่น้องเบอร์ เนี่ยถามว่าเอาเขาว่าจะมาตักไปให้นี่ด้วยนะแต่ว่าวัวกินบวมบวมล่ะ พี่น้อง โอ้ยเขาเป็นนักแสบเนี่ย
บักแตงเพิ่นสับมาแล้วมันบ่มีหน่วยก็เลยเอาปากให้เพิ่นสับ
นี่เราก็ตับบักแตกโอ้โหก็ติเบิร์ดปานย่างหาถุงบุญ บางหน้าเขาจะ
ไปกินข้าวพี่น้องมา
ไปกินไป
ที่รักกินข้าวหรือยังคะ
แต่ยังบอกว่าเพิ่นมีกับเขา
บ่ทันได้เข้ามาเบิ่งครับ
โอ้ยพากันไปไว้ค่ะ
กล้วยฟรีครับกินบ่
ขอแน่นอยนึงได้บ่
เอาหยิบเลย
หน่อยนึงได้อยู่ป่ะคะ
เอารถ3 2 3หน่วยกินรถกินบ่หมด
กล้วยมันใส่นี่กล้วยบุญบ่
ไอ้กล้วยเพิ่นขายอยู่ทั้งหน้าถือถึกเนี่ย
เอ้าทุกคนกล้วยฟรีสนะ
ก็เอามาแจกฟรีนี่
อ้วน ย้ำออกเขาจะกินเขา แต่เขาไปนั่งกับยืน ว่าไปขอกับอาจารย์ไก่มา
ผู้ใดใส่
กินออกมา เขาจะกินนั่นก็ได้เขาไม่จะกินได้ใช่ไหม
มาค่ะ
สีสันแบบน่ากินมาก
อาหารเยอะมาก
ใส่มือ
อ่ะ
เจ้าภาพจัดเต็มค่ะ
นี่เด็ก
เอา
มีโคราช
ก็หลายอย่าง
ไม่โอดบอก เอาเหนียว
คือพ่อพี่เบียร์พี่เนมเนี่ยเนาะ
ผัดหมี่บ่
ขึ้นฮอดได้จ้าพี่เบียร์พี่เนมผัด
ผัดหมี่โคราช
ใกล้บ้านพี่เบียร์พี่เนมนี่วันนี้
ไม่ไก่บ้านแล้วบ่เนี่ย
เออ
โอ้เดี๋ยวบอกงานนี่บ่ที่เราว่าไก่บ้านแล้วน่ะ
อืม
ที่เขามาเสริงสางนะบ่
แล้วว่าอยู่วัดน่ะ เออจอมาเสียงฟัง
รอบนั้น ครับ
อยากกินอะไร
เอาไปตั้งใหญ่ไว้ มันแนวกิน